พระสุปฏิปันโนสยาม เล่ม 1 โดยรักพงษ์ แซ่โซว ตอนที่ 3 ตอนที่แล้วเป็นประวัติพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ได้กล่าวถึงเมื่อตอนที่ท่านได้ไปเชียงตุง เราก็มาฟังต่อกันค่ะ เมื่อพำนักได้เวลาพอสมควรแล้ว ท่านเจ้าคุณจันทร์และคณะก็ได้เดินทางกลับเมืองไทย โดยเจ้าฟ้าหลวงแห่งเชียงตุงได้จัดเจ้าหน้าที่และพาหนะมาส่งท่านถึงเชียงราย ทั้งยังได้ถวายค่าเดินทางกลับกรุงเทพแก่คณะของท่านอีกด้วย การเดินทางเพื่อปลีกวิเวกทางภาคเหนือในคราวนี้ จึงเท่ากับท่านได้เดินทางไปพม่า สมตามความมุ่งมาดที่ได้เคยตั้งใจไว้เมื่อหลายปีก่อน แม้จะเป็นการไปโดยไม่ได้ตระเตรียมวางแผนไว้ล่วงหน้าก็ตาม ทั้งยังเป็นการเดินทางที่ก่อประโยชน์อันสมบูรณ์พร้อม ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน สร้างความปิติปลาบปลื้มยินดีแก่องค์ท่าน ซึ่งท่านถือว่าการเดินทางเพื่อแสวงวิเวกทางภาคเหนือคราวนี้ เป็นสุขโต คือไปก็ดี มาก็ดี มีความสุข อันเกิดแต่การสร้างความดีนั่นเอง และจะด้วยผลแห่งคุณความดีดังกล่าวหรือไม่ก็ตาม ในปีถัดมาท่านก็ได้รับการโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงถวายสมณศักดิ์แก่ท่าน ให้เป็นพระโพธิวงศาจารย์ อันเป็นสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นธรรม เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2466 นอกจากนี้ในช่วงปลายปี 2466 ท่านเจ้าคุณจันทร์ได้จัดงานผูกพัทธสีมา วัดเขาพระงาม เมื่อพระองค์ท่านทรงทราบข่าวการจัดงานดังกล่าว ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เลื่อนหมายกำหนดการอื่น แล้วเสด็จมาทรงร่วมงานด้วย ยังความปิติยินดีแก่ท่านเป็นอันมาก เพราะการเสด็จเป็นการส่วนพระองค์เช่นนี้ ตลอดรัชกาลไม่ค่อยมีให้เห็นนัก และได้ทรงโปรดพระราชทานนามว่าวัดสิริจันทนิมิตร เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านเจ้าคุณจันทร์อีกด้วย 2 ปีต่อมาในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2468 2478 ในหลวงได้พระราชทานสมณศักดิ์ท่านขึ้นเป็นพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ เจ้าคณะรองอรัญญวาสี ซึ่งนับเป็นสมณศักดิ์ที่ 4 ที่ท่านได้รับพระราชทานในรัชกาลนี้ และเมื่อรวมสัญญาบัตรที่ท่านได้รับพระราชทานในช่วงสองรัชกาล คือรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ทั้งกรณีการเลื่อนสมณศักดิ์และการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะมณฑล ก็จะมีจำนวนรวมถึง 11 ครั้ง ด้วยเหตุนี้ท่านจึงกล่าวเป็นเชิงอารมณ์ขัน ว่าท่านเป็นเอตทัคคะด้านสัญญาบัตร ด้วยประการฉะนี้ เอตทัคคะเป็นตำแหน่งที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวยกย่องภิกษุสาวก ผู้มีความสามารถหรือคุณพิเศษในด้านใดด้านหนึ่งอย่างโดดเด่นเหนือภิกษุอื่น เช่น ทรงยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นเอตทัคคะ หรือเป็นเลิศทางด้านปัญญาเป็นต้น หลังจากที่ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้ไปสร้างประโยชน์ทางพระศาสนาที่เชียงตุงกลับมาแล้ว ดูเหมือนชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่าน ได้แพร่หลายขจรกระจายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทางภาคเหนือนั้น เจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ แห่งราชวงศ์ทิพจักร เป็นผู้หนึ่งที่มีศรัทธาในองค์ท่าน จึงปรารถนาที่จะอาราธนาให้ท่านขึ้นไปโปรดชาวเชียงใหม่บ้าง เพราะขณะนั้นวัดเจดีย์หลวงซึ่งเป็นอารามสำคัญของเมืองเชียงใหม่ กำลังอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม ทั้งพระเณรก็ย่อหย่อนต่อพระธรรมวินัย การที่จะฟื้นฟูวัดวาและพระสงฆ์องค์เจ้า ให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง และมีวัดปฏิบัติเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของผู้คนได้นั้น จำต้องอาศัยบารมีของพระเถระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมีความสามารถในการปกครองและบริหาร ทั้งเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของประชาชน ซึ่งคุณสมบัติทั้งหลายนี้ มีพร้อมในท่านเจ้าคุณอุบาลี ด้วยเหตุนี้ในเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2470 เจ้าแก้วนวรัตน์จึงได้เดินทางมาอาราธนานิมนต์ท่านด้วยพระองค์เอง ทั้งได้มีหนังสือกราบทูลในหลวงรัชกาลที่ 7 ในปี 2471 เพื่อขอท่านขึ้นไปช่วยการพระศาสนาที่เชียงใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งท่านเจ้าคุณอุบาลีได้เมตตารับการนิมนต์ดังกล่าว ด้วยเหตุนี้ท่านและคณะศิษย์ อาทิหลวงปู่แหวนสุจินโน จึงได้เดินทางสู่เชียงใหม่ โดยท่านเจ้าคุณอุบาลีได้รับเป็นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง ระหว่างปี 2471 ถึง 2474 ในระหว่างนั้นท่านได้นำศิษย์องค์สำคัญขึ้นไปช่วยงานหลายรูป ในปี 2472 ท่านได้นิมนต์หลวงปู่มั่นให้เดินทางขึ้นเชียงใหม่ด้วย ทำให้ชาวเชียงใหม่ได้มีโอกาสรับฟังการเทศน์อบรมสั่งสอนจากครูอาจารย์ผู้ชำนาญทางกรรมฐาน อย่างท่านพระอาจารย์มั่น นอกจากนี้หลวงปู่มั่นและคณะศิษย์ของท่าน ที่ได้เดินทางไปสมทบกับท่านในภายหลัง อาทิหลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ตื้ออจละธัมโม หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่อ่อนญาณสิริ ได้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สู่ชาวบ้านในชนบทห่างไกลธุรกันดาร โดยเฉพาะบรรดาชาวเขาทั้งหลาย ซึ่งส่วนใหญ่ยังนับถือผีนับถือเจ้า ตามความเชื่อดั้งเดิม ให้มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เปลี่ยนจากผู้มีมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้เป็นจำนวนมาก ในส่วนของวัดเจดีย์หลวงนั้น ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้ขยายอาณาเขตวัดให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ด้วยการรวมสังฆาวาส3แห่งเข้ากับเขตพุทธาวาส ปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อย บูรณะซ่อมแซม รวมถึงการสร้างใหม่ ซึ่งถาวรวัตถุหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุฏิพระวิหาร ศาลา จนเป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญศรัทธาแก่ญาติโยม ด้านพระเณรในวัดก็ได้ปรับปรุงวัดปฏิบัติต่างๆ ให้ต้องตามพระธรรมวินัย ทั้งได้จัดตั้งโรงเรียนสอนปริยัติธรรม ซึ่งต่อมาสำนักเรียนวัดเจดีย์หลวง ได้กลายเป็นสำนักเรียนที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคเหนือ นอกจากนี้ยังได้ฝึกสอนการปฏิบัติธรรม และท่านได้นำหมู่คณะออกธุดงค์หาที่วิเวกภาวนาในช่วงออกพรรษาด้วย จากการพัฒนาปรับปรุงที่ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้ทำเป็นรากฐานไว้นั้น ทำให้ต่อมาวัดเจดีย์หลวงได้ถูกยกฐานะขึ้น เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร และได้กลายเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างในเวลาต่อมา ในระหว่างที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง มีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านเจ้าคุณอุบาลี ได้รู้จักกับท่านครูบาศรีวิชัย พระนักบุญผู้มีชื่อเสียง และเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงของชาวล้านนา กล่าวคือในการบูรณะพระวิหารของวัดเจดีย์หลวง ซึ่งเป็นอาคารที่มีขนาดใหญ่มากนั้น ช่างต้องประสบข้อติดขัดจากขนาดอันใหญ่โตของพระวิหาร เมื่อก่อผนังแล้ว ก็มักมีอันพังครืนลงมา จนทำให้งานต้องชะงักงันไปต่อไม่ได้ จะพยายามแก้ไขอย่างไรก็ไม่ประสบผล ที่สุดท่านจึงคิดว่าคงต้องขอความช่วยเหลือจากครูบาศรีวิชัย ซึ่งเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าท่านชำนาญการก่อสร้าง เพราะได้ซ่อมแซมบูรณะวัดวาอารามมาแล้วมากมาย ขณะที่ท่านกำลังคิดอ่าน ตระเตรียมที่จะไปหาครูบาศรีวิชัยที่วัดพระสิงห์นั้น แต่แล้ววันรุ่งขึ้นกลับปรากฏว่า ครูบาศรีวิชัยได้มากราบคารวะท่านแต่เช้า ทั้งยังได้สอบถามถึงความคืบหน้าในการบูรณะวัดเจดีย์หลวง ทำให้ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้โอกาสปรึกษาถึงข้อติดขัดที่กำลังประสบ โดยไม่ต้องเป็นฝ่ายเอ่ยปาก สุดท้ายครูบาศรีวิชัยก็ได้แนะนำแนวทางแก้ไข จนทำให้งานลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ไม่เพียงแต่ครั้งนี้เท่านั้น ในครั้งต่อๆมา เมื่อท่านเจ้าคุณอุบาลีคิดจะไปเยี่ยมครูบาศรีวิชัยเมื่อใด การกลับปรากฏว่าครูบาศรีวิชัยเป็นต้องชิงมากราบคารวะท่านก่อนเสมอ โดยท่านครูบาศรีวิชัยเคยพูดว่า ท่านเป็นผู้น้อย จะให้ท่านเจ้าคุณอุบาลีซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ เป็นฝ่ายไปหานั้น เป็นการไม่สมควร ทั้งจะเป็นบาปต่อท่านด้วย และเมื่อมากราบคารวะคราวใด ก็มักนำอาหารสด อาหารแห้ง พืชผักผลไม้ มาถวายท่านมากมาย เพราะครูบาศรีวิชัยท่านตระหนักดี ว่าทางวัดเจดีย์หลวงกำลังอยู่ในระยะฟื้นฟูพัฒนา และมีพระเณรจำนวนมาก เหตุการณ์ที่ดูจะเหมือนบังเอิญ แต่เมื่อเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ได้สร้างความอัศจรรย์ใจ แก่ท่านเจ้าคุณอุบาลี เพราะราวกับฝ่ายตรงข้ามจะล่วงรู้วาระจิตของท่าน อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าครูบาศรีวิชัยเป็นพระโพธิสัตว์ที่กำลังสะสมบุญบารมีเพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลอนาคต ดังนั้นแม้ท่านพระอาจารย์มั่นจะเคยชักชวนท่านมาปฏิบัติวิปัสสนา แต่ท่านครูบาศรีวิชัยก็จะมิได้ปฏิบัติจนบรรลุอริยมรรคอริยผลใดๆ นั่นก็เพราะผู้ปรารถนาพุทธภูมินั้นย่อมจะไม่ปฏิบัติธรรมจนถึงขั้นบรรลุความเป็นอริยบุคคล แม้ในระดับโสดาบันในชาติใดๆจนกว่าจะถึงชาติสุดท้ายที่ท่านจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้น อย่างไรก็ตามปฏิปทาและวัดปฏิบัติของครูบาศรีวิชัยก็สร้างความชื่นชมเลื่อมใสแก่ท่านเจ้าคุณอุบาลีเป็นอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการปรารถนาพุทธภูมิหรือการตั้งใจ ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในกาลอนาคตนั้น ว่ากันว่าท่านเจ้าคุณอุบาลีเอง ก็เป็นท่านหนึ่งที่เคยมีความตั้งใจเช่นนั้น แต่ก็ได้อาศัยท่านพระอาจารย์มั่นนี้เองเป็นกัลยาณมิตรได้ชี้ให้ท่านตระหนักถึงความทุกข์อันเกิดจากการเกิด ยิ่งต้องเกิดมากก็ต้องทุกข์อีกมากมายเหลือจะประมาณได้ จนที่สุดท่านได้ตระหนักชัด ถึงความทุกข์เหลือคณานับ จากการต้องวนเวียนเกิดตายในวัฏสงสารอีกยาวนานนักหนา กว่าที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่ง สุดท้ายท่านจึงได้ละความปรารถนาดังกล่าว มุ่งปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้เสียในชาตินี้ และเชื่อกันว่าท่านได้บรรลุกิจอันควรบรรลุแล้ว ปัจฉิมกาล ต่อมาในช่วงปี 2473 ท่านเจ้าคุณอุบาลีในระยะย่างเข้าสู่วัย 75 ปีนั้น เริ่มมีอาการอาพาธเรื้อรังเกี่ยวกับความผิดปกติทางการปัสสาวะ และอาการลำไส้อักเสบ ดังนั้นในปี 2474 ท่านจึงได้ย้ายกลับลงมาจำพรรษาที่วัดบรมนิวาส ต่อมาท่านก็เกิดอาการปวดขาขวา จนทำให้เดินเหินไม่สะดวกเหมือนเคย และในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2474 ท่านได้เดินทางไปเทศน์ที่วัดเขาสมอคอนลพบุรี ขณะก้าวขึ้นธรรมาสน์เทศน์ ขาข้างขวาของท่านกระแทกถูกเสาธรรมาสน์เป็นเหตุให้กระดูกหัก เนื่องจากกระดูกขาข้างขวาของท่านมีอาการผิดปกติ อันเนื่องจากถูกโรคาพาธเบียดเบียนอยู่ก่อนแล้ว แต่กระนั้นท่านก็ยังมีสติมั่น ข่มเวทนาอันกล้านั้นด้วยจิตที่เข้มแข็ง แล้วแสดงธรรมเทศนาจนจบบริบูรณ์ตามที่ท่านตั้งใจไว้ เมื่อเทศจบแล้วนั่นแหละ ศรัทธาญาติโยมจึงค่อยรู้ว่าองค์ผู้เทศขาหักไม่อาจลงจากธรรมาสน์ได้เองเสียแล้ว ต่างจึงช่วยกันนำท่านลง แล้วทำเฝือกชั่วคราวถวาย ก่อนส่งท่านกลับสู่วัดบรมนิวาส กระดูกขาขวาที่หักครั้งนี้ แพทย์ได้ตรวจพบว่าเกิดจากการติดเชื้อ จนทำให้กระดูกผุ ยากที่จะเยียวยาให้หายเป็นปกติได้ ล่วงเข้าปี 2475 โรคาพาธอื่นๆก็ประดังเพิ่มขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นการปวดบั้นเอว ปวดหลัง มีเนื้องอกเกิดขึ้นบริเวณหน้าอก ซึ่งแพทย์ต้องทำการผ่าตัดเนื้อร้ายนั้นออก ขณะผ่าท่านเสียเลือดมาก จนพระผู้ดูแลใกล้ชิดต่างใจคอไม่ดี แต่องค์ท่านก็ยังคงวางเฉย ไม่ทุกข์ร้อนต่ออาการวิปริตที่เกิดขึ้นทางกายนั้น แสดงถึงความอดทนอันเป็นเลิศของท่านได้เป็นอย่างดี แม้จะถูกโรคาพยาธิรุมเร้าเบียดเบียนมากมายเช่นนั้น แต่ท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ยังคงขวนขวายปฏิบัติศาสนกิจ และวัดปฏิบัติต่างๆอย่างไม่ทดท้อ ไม่ว่าจะเป็นการทำวัด ฟังปาฏิโมกข์ อุปสมบทพระใหม่ ตลอดจนถึงการแสดงธรรมในวันธรรมสวนะ เพราะท่านถือว่ายิ่งความตายใกล้เข้ามา ยิ่งต้องเร่งบำเพ็ญความดี และเมื่อข่าวการอาพาธของท่านแพร่หลายออกไป ก็ปรากฏว่ามีผู้แวะเวียนมากราบเยี่ยมท่านเป็นจำนวนมาก ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ในส่วนของบรรพชิตนั้น ก็ดังเช่นท่านพระอาจารย์มั่น ตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาในสายของท่าน ซึ่งมีมากมาย บางองค์ก็มาอยู่ช่วยอุปถากท่านด้วย อาทิหลวงปู่แหวนสุจินโน ซึ่งถือเป็นลูกศิษย์โดยตรงของท่านองค์หนึ่ง เนื่องจากท่านเจ้าคุณอุบาลี เป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้แก่หลวงปู่แหวน ในคราวที่บวชยติเป็นธรรมยุต ในส่วนของคฤหัสถ์ก็มีผู้คนหลายระดับชั้น นับแต่เชื้อพระวงศ์เจ้าขุนมูลนาย ลงมาจนถึงสามัญชนทั่วไป และคราวใดที่มีศรัทธาญาติโยมมาเยี่ยม ท่านก็มักเทศน์แสดงธรรมให้ฟังด้วย เพราะท่านไม่ต้องการให้มาเอาแต่บุญเพียงอย่างเดียว แต่ต้องการให้ได้ปัญญา ความรู้ความฉลาดทางธรรม ติดตัวกลับไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นการเจ็บป่วยของท่านครั้งนี้ ท่านจึงถือว่ามีแต่ได้กับได้ คือในส่วนขององค์ท่านก็ได้เห็นสัจธรรมของชีวิตชัดขึ้นทุกขณะ ทั้งได้อาศัยทุกขเวทนาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกันก็ทำให้มีโอกาสได้แสดงธรรม โปรดผู้คนจำนวนมากไปพร้อมกันด้วยนั่นเอง ครั้นล่วงเข้าเดือน 8 ปี 2475 อาการอาพาธของท่านก็เพียบหนักลง มีอาการบวมทั่วร่าง โรคเรื้อรังต่างๆก็พากันกำเริบหนักขึ้น ที่สุดท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ได้ละสังขาร เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2475 ในเวลา 11:30 น.ณ หอเขียวอันเป็นกุฏิพำนักของท่าน โดยเช้าวันนั้นท่านไม่ได้ฉัน และเมื่อใกล้เวลาท่านก็ให้ศิษย์พยุงขึ้นนั่ง ในท่าพนมมือ แล้วลมหายใจของท่านก็สิ้นสุดลงเพียงนั้น อย่างสงบ โดยไม่ได้แสดงอาการทุกขเวทนาใดๆให้ปรากฏ นับเป็นการละสังขารอย่างสง่างาม สมกับเป็นพระนักปฏิบัติ สานุศิษย์แห่งองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้ สิริอายุ 77 ปี 55 พรรษา ขอนอบน้อมกราบนมัสการ ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท พระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระผู้เป็นแบบอย่างอันงดงามแก่สงฆ์ยุคปัจจุบัน ด้วยเสียงเกล้าต่อไปเป็นธรรมเทศนาและคำสอน ท่านพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ซึ่งในที่นี้คุณรักพงษ์ แซ่โซ ได้บอกไว้ว่า ขอขอบพระคุณ วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ที่ได้กรุณาอนุญาตให้เผยแผ่พระธรรมเทศนา ของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท เป็นธรรมทานในครั้งนี้โดยติดต่อประสานงานผ่านท่านพระครูปลัดวินัยวัฒน์กิติธีระวีโร สวากขาโตภควตาธัมโม ณ วันนี้เป็นวันปัณรสี ดิถีที่ 15 ค่ำ แห่งปักขะคณนา พุทธบริษัทได้มาประชุมกัน เพื่อจะรักษาศีลและฟังพระธรรมเทศนา และได้มาทำกิจ ในบุพภาคเบื้องต้น มีการไหว้พระสวดมนต์และสมาทานศีล5ศีล8ตามกำลังแห่งตน เป็นอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา เมื่อเสร็จกิจในบุพภาคเบื้องต้นแล้ว ตอนนี้ไปจงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ดังจะได้พรรณนาต่อไปนี้ สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เป็นสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอกาลิโก ไม่ต้องอ้างกาลและเวลา เป็นเอหิปัสสิโก อวดเขาได้ เป็นโอปนยิโก ควรจะน้อมธรรมมาสู่ตนได้ เป็นปัจจตังเวทิตัพโพ รู้ได้เฉพาะตน ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีนั้นดีจริง ตรัสชอบจริง ผู้ที่ได้รับโอวาทของพระองค์แล้วปฏิบัติตาม ก็ได้รับผลจริง เมื่อผลที่ตนได้รับนั้นก็เห็นได้ด้วยตนเอง เหมือนเช่นทานการให้ ก็ได้รับผลในปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ตายแล้วจึงจะได้โดยส่วนเดียว คือเวลาที่เราบริจาคนั้น เราก็มีความยินดีที่จะบริจาค เวลาที่เราได้ให้นั้นแหละ เป็นความได้ของเรา คือได้ให้ ส่วนปฏิคาหกผู้รับก็ยินดีรับ แปลว่าเขาได้รับ เขาได้ความยินดีในการรับ เราก็ได้ให้ เราก็ได้ความยินดีในการให้ เป็นอันว่าได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ได้ทั้งผู้ให้ และได้ทั้งผู้รับ ผู้ที่ไม่ได้บริจาคก็ไม่ได้รับผลคือความยินดีเช่นนั้น ส่วนผู้บริจาคซึ่งไม่รู้จักผลของบุญที่ตัวได้อยู่แล้ว ยังมัวไปคอยเอาชาติหน้าต่อไปอีก ที่ได้อยู่ในปัจจุบันนั้นไม่รู้สึก ตกลงนั่งทับบุญอยู่แล้วก็ไม่รู้สึก ส่วนศีลก็เหมือนกัน เมื่อเราตั้งใจสมาทานศีลห้า เวลานั้นก็เป็นอภัยทาน และต่อมาสัตว์ที่ควรจะตาย ด้วยเราประหารก็ไม่ต้องตาย ความเดือดร้อนแก่เราก็ไม่มี นี่ก็เป็นอภัยทานอย่างสำคัญส่วนหนึ่ง ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นที่ควรจะหายไป ด้วยเราเป็นขโมย แต่เมื่อเราสมาทานศีลอยู่แล้ว เราก็ไม่ขโมย เช่นนี้ เจ้าของทรัพย์ก็ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยของหาย เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนในการที่ต้องพยายามขโมยเขา หรือไม่ต้องเดือดร้อนในการที่เขาจับได้แล้วจะต้องรับโทษ ในโลกนี้แม้จะไปในบ้านเรือนใครเขาก็ไม่รังเกียจ ภรรยาสามีที่เขาหวงแหน เราก็ไม่ต้องไปแย่งชิงเขา เขาก็ไม่ต้องเดือดร้อนในการที่เราไปแย่งเขา เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนในการที่จะมีเวรมีภัยต่อกัน ผู้ที่ต้องการความเท็จจริงก็ได้ความจริงต่อเรา และเราก็ไม่ต้องตรึกตรองหาความเท็จที่จะมาหลอกลวงเขา และเราก็ไม่ต้องให้ผู้อื่นติเตียนได้ ว่าเป็นคนเสพสุรายาเมา และไม่ทำให้โรคภัยเกิดเบียดเบียนตัวของเราเสียอีกด้วย มีอานิสงส์เห็นได้ในปัจจุบันนี้ ส่วนผู้ที่ไม่ได้สมาทานศีล ก็ไม่ได้รับอานิสงส์กับเราด้วย เช่นกับพวกดักปลาเป็นต้น เห็นได้อยู่อย่างนี้ ใครเขาจะหนาวกันก็ไม่ต้องหนาวกับเขา ลงลอยคอดักปลาดักกุ้งอยู่ในน้ำ ไปเที่ยวปล้นชีวิตเขา เช่นนี้แล้วเราจะได้รับความสุขอย่างไร เมื่อเขาไม่เป็นสุขเราก็ไม่เป็นสุขเหมือนกัน ชีวิตของเขาซึ่งเป็นของหวงแหนก็ไปปล้นเขามา เมื่อปล้นเขามาทำลายเสียเช่นนั้น เขาจะได้รับทุกข์เพียงใด เมื่อเขาได้รับทุกข์อยู่เช่นนั้นแล้ว เราจะเป็นผู้ได้รับสุขส่วนเดียว จะเป็นการควรหรือ ส่วนสมาธินั้นที่ท่านให้ทำสมาธิ ประสงค์จะให้เก็บใจให้อยู่ที่ตัว ธรรมดาของใจย่อมไปเที่ยวกินอารมณ์ภายนอก เมื่อปล่อยให้ใจเที่ยวอยู่นอกตัวเสมอแล้ว ก็มักจะไปหาเรื่องกลับมา คือเมื่อไปพบสิ่งที่จะโลภก็โลภไป เมื่อไปพบสิ่งที่จะโกรธก็โกรธไป เมื่อไปพบสิ่งที่จะหลงก็หลงไป หรือไปพบสิ่งที่จะอิจฉาก็อิจฉาไป พบสิ่งที่จะพยาบาทก็พยาบาทไป เที่ยวได้หาเรื่องมาอย่างนี้ และแล้วก็มาเผาตัว ที่ท่านให้มีสมาธิก็เพื่อจะกั้นอารมณ์เหล่านี้ และให้มีความรู้อยู่ที่ตัวเสมอพระธรรมเทศนานี้ยังไม่จบนะคะ คุณผู้ฟังติดตามได้ในตอนหน้า วันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ